มันจะมีสารสกัดจากถั่วเหลือง จากข้าวสาลีแล้วก็จากถั่วนะฮะเห็นป่ะการที่จะกินโปรตีนเสริมอะไรก็แล้วแต่กรุณาพลิกดูข้างหลังด้วยว่ามันโปรตีนจากอะไรนะฮะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอโอ๊ตฮะทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมที่เขาบอกว่าเราควรเริ่มต้นวันใหม่ด้วยโปรตีนมันคืออะไรวะมันจำเป็นต้องเริ่มโปรตีนจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรานั่งคุยกันนะฮะเรื่องมันมีอยู่ว่าจำคลิปที่แล้วได้ไหมคลิปนี้ฮะโอ้โหเครื่องตรวจเลือด คือช่วงนั้นน่ะเล่าเท้าความก่อนพี่หมออ่ะเป็นช่วงคุมน้ำหนักตัวเองเว้ยก็คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายยอมรับว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยรู้สึกว่าพุงมันเริ่มออกละกล้ามเนื้อเริ่มไม่ค่อยดีละก็เลยทำการลดแคลอรี่ตัวเองครับผมด้วยการกินข้าวจาก3มื้อเหลือแค่2มื้อแล้วตัวเองก็เป็นคนเลือกกินจัดๆเลยอย่างที่ทุกคนในช่องรู้อยู่แล้วว่าพี่หมอเป็นคนที่ไม่ค่อยกินผักผลไม้นะฮะแล้วก็พออาหารมันลดน้อยลงอ่ะจากปริมาณที่เราเคยกินเยอะๆมากๆอ่ะสารอาหารมันก็เริ่มไม่พอเว้ยทีนี้สารอาหารไม่พอมันขาดอะไรผลเลือดจากคลิปที่แล้วครับผลเลือดอ่ะขึ้นภาพหน่อยนี่โอ้ยตรวจมาแล้วก็คือพบว่าจริงๆแล้วพี่หมอมีขาดสารอาหารด้วยขาดประเภทโปรตีนนี่แหละก็คือมันมาจากการที่เรากินน้อยลงนะฮะน้ำหนักลงจาก76อ่ะเหลือแค่67ซึ่งปัจจุบันเนี้ยวันเนี้ยที่ถ่ายคลิปนะเหลือเท่าไหร่ไปดูกัน ภาพ ทุกคนมันลงมาอีกแล้ววันนั้นน่ะที่จะคิดไว้อ่ะ67ใช่ป่ะตอนเนี้ยมันลงมาเหลือ 66.2 ไปแล้วเว้ยคือแม่งน้ำหนักลงเร็วมากอ่ะก็เลยกลับมาเรื่องประเด็นที่ว่าเฮ้ยแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับที่พูดตอนต้นคลิปเมื่อกี้ว่าโปรตีนตอนเช้าสำคัญยังไงอ่ะไลฟ์สไตล์เมื่อกี้เราคุยเรื่องแบบร่างกายไม่ค่อยออกสารอาหารไม่พอก็เลยแบบน้ำหนักลงแบบฮวบๆอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะน้ำหนักคุมได้ละแต่สารอาหารมันจะต้องพอเพียงดังนั้นเหมือนที่เคยพูดครับขาดอะไรเสริมนั่นนั้นนะฮะไม่กินผักไม่กินผลไม้ก็กินวิตซีอะไรก็แล้วแต่ไม่บอกยี่ห้อนะเราจะไม่อ้างยี่ห้อใดนะฮะเหมือนกันตอนนี้พี่หมอตรวจเลือดมาจากคลิปล่าสุดเมื่อกี้ก็คือเฮ้ยโปรตีนมันเริ่มน้อยละอาจจะแบบว่าน้ำหนักลงเร็วไปนิดนึงก็เลยจะต้องหาพวกโปรตีนเสริมมาก็เลยมาผนวกกับว่าเฮ้ยการกินโปรตีนตอนเช้าอ่ะมันจะเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยนะฮะทำให้สมองเราโลดแล่นไม่งัวเงียแล้วก็ไม่อ่อนเพลียด้วยอย่างไลฟ์สไตล์พี่หมออ่ะตอนเที่ยงเริ่มทำงานเริ่มตรวจใช่ไหมพี่หมอก็จะเริ่มตื่นตั้งแต่ประมาณ 10:30 อ่ะโดยประมาณนี้อาบน้ำแต่งตัวอะไรปุ๊บแล้วค่อยมากินข้าวที่นี่ซึ่งมันก็จะทำให้เราอ่ะบางทีมีคนไข้ตรวจเที่ยงเลยอาจจะได้ไปกินข้าวอีกทีก็ประมาณแบบ3 โมง 4 โมงเย็นเห็นป่ะมันก็ไม่พอละพี่หมอก็เลยมีตัวเลือกในกรณีที่วันนั้นอ่ะไม่สามารถกินข้าวได้ทันเพราะมีคนไข้แล้วแดกโปรตีนแม่งเลยนะฮะกินโปรตีนอะไรอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยในโปรตีนจริงแล้วอ่ะมันควรต้องมีอะไรบ้างที่ตอนเช้าๆถ้าไม่ทันมีคนไข้มากินไม่ทันพี่หมอก็เลยต้องมี item ลับประจำติดเอาไว้นะฮะก็คือเป็นชุดโปรตีนผสมมันเองเดี๋ยวนะหันก่อน เราต้อง unbrand เดี๋ยวเขาหาว่าเราขายของ <laughs> นะฮะทีนี้พี่หมอก็ไม่ได้ซีเรียสนะใครจะกินอะไรก็กินไปเถอะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยก็คือเป็นโปรตีนชงนะฮะลักษณะของมันเนี่ยมันจะเป็นผงๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาชงใส่ ขวดแบบนี้แล้วก็ผสมเดี๋ยวค่อยวิธีผสมไปหาอ่านเองแล้วกันเพราะว่าแต่ละคนก็ผสมไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็นของร่างกายนะฮะเฮ้ยมาพูดเรื่องนี้แล้วอะไรคือกรดอะมิโนจำเป็นไม่จำเป็นมันต่างกันยังไงกรดอะมิโนเอาไม่จำเป็นก่อนกรดอะมิโนไม่จำเป็นหมายถึงเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์ได้เองนะฮะดังนั้นอาจจะไม่ได้ต้องการจากอาหารมากมายเดี๋ยวร่างกายมันก็สร้างของมันได้ดังนั้นไอ้ตัวที่อันตรายที่หลายๆคนอะทำการลดน้ำหนักนะฮะอาจจะเกิดเพราะว่าอยากจนไม่มีข้าวกินแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นอีนี่คือจะลดน้ำหนักแต่ว่าดันเลือกกินไงพี่หมอก็เลยทำให้สารอาหารอ่ะมันไม่ครบเว้ยทีนี้เรามาดูกันว่ากรดอะมิโนจำเป็นเป็นกรดที่ร่างกายสร้างไม่ได้มาจากอาหารประเภทอะไรบ้างนะครับก่อนไปอาหารประเภทอะไรบ้างเดี๋ยวพูดเร็วๆให้ฟังว่ามันมีกรดอะมิโนชื่อว่าอะไรบ้างครับผมกรดอะมิโนจำเป็นนะครับประกอบด้วยฮิสติดีนลิวซีนไอโซลิวซีนวาลีนทีโอนีนไลซีนเมโทโอนีนฟีนิลอะลานีนแล้วก็ทริปโตเฟนนะครับทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้ที่ขึ้นภาพให้ดูเมื่อกี้นะฮะก็คือเป็นพวกกรดอะมิโนจำเป็นทั้งหลายที่ร่างกายแม่งผลิตไม่ได้ไม่ต้องสนใจมันเมื่อกี้ชื่อมันแปลกประหลาดมากมีอาหารประเภทใดบ้างที่มันมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่ข้างในนะฮะอาหารที่ว่าได้แก่นะครับพวกตระกูลเนื้อนมไข่เนื้อนี่คืออะไรเนื้อหมูเนื้อไก่ได้หมดเลยผลิตภัณฑ์จากนมอันนี้สำคัญมากๆนะครับนมวัวกินได้กินเข้าไปนะครับพี่หมอโตแล้วก็ไม่ค่อยได้กินนะแล้วก็อะไรพวกเนื้อปลาเนื้อหอยนะครับก็ได้หรือว่าผลิตภัณฑ์จากพวกถั่วเหลืองก็ได้ที่พูดมาไม่กินสักอันเลยนะฮะอาหารประจำของพี่หมอในแต่ละวันส่วนใหญ่ก็คือไส้กรอกใช่มันมีแค่ไส้กรอกเลยเว้ยคือข้าวแล้วก็ทำไส้กรอกทอดแล้วก็กินวนอยู่แค่เนี้ยไม่ดีนะฮะอย่าทำตามนะฮะจริงๆแล้วโรงเรียนก็เคยสอนว่าอย่ากินอาหารเดิมๆซ้ำๆเพราะว่าเดี๋ยวจะขาดสารอาหารไม่ขาดจริงนะฮะอันนี้ก็ตรวจเลือดมาแล้วเห็นชัดเจนเถียงไม่ได้นะครับ นี่คือเหตุจำเป็นว่าทำไมเราต้องมีการกินอาหารที่มีกรดอะมิโนจำเป็นถ้ามันไม่พอ นี่ครับคือคำตอบนะฮะก็แต่ถ้าใครกินพอก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะฮะแต่สำหรับคนที่มีวิถีชีวิตแบบนี้ตื่นก็ไม่ทันคนไข้ก็เยอะก็ต้องผสมกินมันเลยนะฮะเอาละฮะก็มาสู่ช่วงสำคัญแล้วนะฮะก็คือช่วงพลิกหลังกล่องนะฮะฉลากนะฮะว้ายเห็นแบรนด์ป่าวะเอาเป็นว่านี่ดูเราไม่ได้โฟกัสแบรนด์เว้ยแต่จะให้โฟกัสสารอาหารต่างหากเนี่ยคือส่วนประกอบที่สำคัญเห็นป่ะมันจะมีสารสกัดจากถั่วเหลืองจากข้าวสาลีแล้วก็จากถั่วนะฮะเห็นป่ะนี่แล้วก็จะมีอะไรมีเลซิตินนะฮะแล้วก็สารป้องกันจากตัวเป็นก้อนบลาบลาประมาณนี้ข้อมูลสำคัญการผู้แพ้อาหารนะฮะถ้าใครแพ้ข้าวสาลีหรือแพ้ถั่วเหลืองก็กินไม่ได้นะฮะดังนั้นการที่จะกินโปรตีนเสริมอะไรก็แล้วแต่กรุณาพลิกดูข้างหลังด้วยว่ามันโปรตีนจากอะไรนะฮะก็ส่วนใหญ่ทำจากถั่วเหลืองนี่แหละแต่ถ้าใครแพ้ก็ระวังกันหนึ่งนะครับนี่คือวิธีการเตรียมชงนะฮะก็แล้วแต่ยี่ห้อละกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเด็กสตรีมีครรภ์ก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะเมื่อกี้คือคำขยายคราวนี้เรามาดูข้อมูลโภชนาการบ้างดีกว่านะฮะก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวกไขมันอิ่มตัวคอเลสเตอรอลเห็นเปล่าว่ามัน0 0 0 0หมดเลยนี่คือสาเหตุว่าทำไม สำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักจริงๆอ่ะแล้วขาดโปรตีนอ่ะเราไม่อยากได้แคลอรี่ส่วนเกินมันก็ควรหาโปรตีนจากพืชนะฮะนี่เห็นว่ามีโปรตีน8กรัมโปรตีนเยอะมากเห็นว่านี่แล้วก็มีพวกวิตามินนี่ไอพวกกรดอะมิโนจำเป็นอ่ะเห็นป่ะที่พี่หมอบอกไว้ก่อนหน้าเนี่ยนี่ครับมันจะมีเขียนไว้ข้างหลังนะครับว่าจะบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ของกรดอะมิโนจำเป็นอะไรยังไงเท่าไหร่เราก็มาดูกันข้างหลังนี้นะฮะถ้าเกิดมีครบก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับดังนั้นเมื่อกี้จากที่ให้ดูทั้งฉลากหลังกล่องเห็นว่าจะมีพวกค่าสารอาหารค่ากรดอะมิโนจำเป็นทั้งหลายนะฮะถ้าถามว่าแล้วเรามีหลักเกณฑ์ยังไงในการเลือกโปรตีนว่าเฮ้ยโปรตีนไหนมันดีหรือไม่ดีมัน match หรือไม่ match กับเรานะครับอันดับแรกเลยก็คือเราต้องดูก่อนว่าในโปรตีนนั้นมีกรดอะมิโนจำเป็นครบหรือไม่ครบนะฮะก็ตามต้นที่บอกไปนะถ้าเกิดเอาเช็คกันหลังกล่องแล้วเช็คได้ว่ามันครบหรือไม่ครบนะครับ 2สำหรับคนที่มีการ concern เรื่องน้ำหนักหรือแคลอรี่ส่วนเกินนะอย่างที่บอกว่าการเลือกโปรตีนที่เป็นชนิดมาจากพืชซะส่วนใหญ่ไม่แก่จากถั่วเหลืองจากข้าวจากอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่มีแคลอรี่ส่วนเกินก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการลดน้ำหนักนะสามารถลดน้ำหนักได้โดยที่สารอาหารมันไม่ได้ขาดแคลนนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยบางทีต้องการสารอาหารแต่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายอะแคลอรี่ส่วนเกินมันไม่ถูก burn เราก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่างที่3นะครับมันจะมีอีกค่าหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพหน้าจอเลยมันคือ PDCAAS เฮ้ยแล้ว PDCAAS มันย่อมาจากอะไรนะฮะ PDCAAS นะครับมันย่อมาจาก Protein Digestibility Correct Amino Acid Score นะครับค่าคะแนนเต็มของมันก็คือ 1.0 นั่นเองนะครับถ้า 1.0 หมายถึงสามารถดูดซึม amino acid ได้ 100% นะครับอันนี้คือเป็นข้อสำคัญมากถ้าเกิดตัวเลขยิ่งใกล้1มากเท่าไหร่ก็แสดงว่าเป็นโปรตีนที่ดูดซึมได้เยอะมากเท่านั้นนะฮะและข้อสุดท้ายนะครับอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของคนซื้อนะฮะก็คือการเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะฮะเพราะว่าบางทีอ่ะมันมีแบบชาวบ้านชาวช่องอ่ะนึกถึงอารมณ์แม่งผลิตครีมเถื่อนหรือว่าผลิตแบบพวกอาหารเสริมตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปอ่ะเราสังเกตป่ะคือเดี๋ยวนี้แม่งใครก็ได้อ่ะแค่มีเงินอ่ะแม่งแค่จ้างโรงงานแล้วก็ผลิตออกมาซึ่งบางทีโรงงานเหล่านี้มันไม่ได้ผลิตของที่มันมีคุณภาพออกมาเว้ยดังนั้นการเลือกแบรนด์หรือเลือกอะไรอ่ะก็ให้ความสำคัญนิดนึงขอดูที่มาที่ไปของแบรนด์ของตัวโรงงานของแบรนด์ที่เขาไปจ้างมาโน่นนี่ว่าเอ้ยมันผลิตของออกมาได้หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือของเถื่อนอ่ะที่มันขายตามอินเทอร์เน็ตอ่ะมันมีระบาดเยอะมากๆอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะฮะพี่หมอก็ไม่ได้พูดว่าแบรนด์ไหนดีหรือไม่ดีเป็นพิเศษนะครับอันนี้อยู่ที่ตัวเราละศรัทธาแบรนด์ไหนชอบแบรนด์ไหนดูมีความเชื่อถือก็ ตามแต่ละคนว่าเลยฮะ สรุปปิดท้ายนะครับก็คือไม่ว่าใครจะเลือกกินเลือกใช้เลือกอะไรนะครับมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเรานะครับบางคนกินเพื่ออะไรเพื่อลดน้ำหนักนะหรือว่ากินเพื่อเพราะว่าขาดสารอาหารหรือว่าอะไรอย่างตัวพี่หมอเนี่ยกินเพราะอะไร 1 เป็นคนเลือกกินขาดสารอาหารแน่นอนนะครับ2อยากคุมน้ำหนักอยากลดอาหารด้วยเราก็เลยเลือกที่จะเสริมแบบนี้เข้าไปใครไม่กินผักขาดวิตามินซีคุณก็เสริมวิตามินซีไปดังนั้นอันนี้เราจะไม่มีการก้าวก่ายกันนะว่าเอ้ยกินอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอยู่ที่ไลฟ์สไตล์นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสริมปิดท้ายก็คือเรื่องการหาแหล่งข้อมูลอย่างของพี่หมอเนี่ยที่เอาข้อมูลให้ทุกคนอ่ะอันนี้คือแหล่งมาจาก research 2ที่นะเดี๋ยวพี่หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเผื่อใครอยากจะไป ตามอ่านเกี่ยวกับพวกโปรตีนทั้งหลายนะครับ หลักๆนะแหล่งที่จะไปหาก็พวก New England Journal หรือว่า NCBI ก็ได้ 2 อันนี้จะเป็น Journal Public ที่คุณหมออ่ะจะได้ลงมาให้ทุกคนได้อ่านกันถึงแม้มันจะยาวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยแต่ว่าถ้าอ่านได้ความรู้แน่นอนนะฮะหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆจะบอกว่าส่วนใหญ่ข้อมูลที่ลงกันอะโดยเฉพาะภาษาไทยเว้ยอันนี้ไม่ใช่แค่กับพวกกลุ่มอาหารพวกครีมหรืออะไรพวกนี้เว้ยกระทั่งเสริมความงามด้วยกันเนี่ยข้อมูลที่ลงเว็บไซต์ตามคลินิกหรือตามอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวดังนั้นคิดว่าการอ่านของภาษาอังกฤษจะดีที่สุดนะครับแต่ถามว่าของไทยยังมีบางแหล่งที่เชื่อถือได้ไหมก็มีอันนี้พี่หมอไปตรวจสอบมาอย่างของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะฮะมันมาจากเว็บไซต์ของ Amway นะฮะไม่บอกแล้วกันว่าเขาขายยี่ห้ออะไรนะครับ Amway ก็คือเป็นแบรนด์กว้างๆขายของทุกสิ่งประสิ่งนะฮะเครื่องกรองน้ำยังมีขายเลยนะฮะก็ไปอ่านข้อมูลเรื่องโปรตีนของเขามาปรากฏว่าเฮ้ยเขาก็ให้ข้อมูลที่เฮ้ยค่อนข้างถูกต้องนะถ้าเกิดอิงตามงานวิจัยที่หมอจะแปะไว้ให้อ่ะข้อมูลแม่งตรงกันเป๊ะเลยนะก็อย่างเงี้ยอาจเชื่อถือได้นั่นถึงบอกว่าการที่จะอ่านแหล่งข้อมูลอะไรบางคนจะไปกินคอลลาเจนกินนั่นกินนี่กรุณาเช็คข้อมูลทางอินเตอร์ก่อนนะครับว่ากับข้อมูลภาษาไทยที่เขาเอามาพูดกันเนี่ยว่ามันช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้มันช่วยได้จริงไหมช่วยเพราะอะไรมันมีสารที่ให้ช่วยได้จริงหรือเปล่าอย่างเมื่อกี้ทำไมในขวดโปรตีนเมื่อกี้ไม่ได้บอกว่าแบรนด์อะไรนะฮะทำไมถึงเลือกเพราะอะไร 1 ถ้าดูตามฉลากอะของจริงๆเขาเลยเขาเขียนเมนูกรดอะมิโนจำเป็นอะมาครบจริงๆที่หมอต้องการเพราะหมอขาดนะก็เลยอย่างเงี้ยอะเชื่อถือได้ว่าเอ้ยมันใส่มาครบตามที่เราต้องการจะกินจริงๆอะไรประมาณนี้เห็นป่ะก็ต้องมีการเช็คข้อมูลแล้วว่าถ้าเราไม่รู้จักกรดอะมิโนอะว่าเฮ้ยกรดอะมิโนจำเป็นมันมีอะไรบ้างเราจะเช็คได้ไหมว่าไอ้ที่เขาเขียนมาข้างหลังอ่ะมันใส่หรือมันไม่ใส่ครบยังไงเพราะจริงๆแล้วอ่ะของพวกเนี้ยมันต้องผ่านอย.ถ้ามันขออย.อย.เขาต้องเช็คมาแล้วยกเว้นว่าเป็นของเถื่อนก็ใจใช่ไหมถ้าบางทีมันเป็นแบรนด์แบบโนเนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ว่าเขาขออย.ถูกหรือไม่ถูกขอแล้วบางคนอ่ะเคยเจอสวมอย.ว่ะอันนี้หนักมากเลยนะ ไปเอาอย.ขนมอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เอามาสวมกับอีสินค้าของเขาอ่ะไม่เป็นครีมเป็นอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่อันนี้น่ากลัวมากนะฮะดังนั้นถ้าเกิดเป็นพวกกลุ่มแบรนด์ใหญ่บางทีมันน่าเชื่อถือหน่อยตรงที่เขามีชื่อเสียงถ้าเขาทำพลาดตรงเนี้ยสังคมแม่งรุมประณามแน่นอนนะฮะเป็นข้อคิดฝากไว้ให้ทุกคนนะครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปใครสงสัยอะไรก็สามารถถามไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวพี่หมออ่านแล้วรู้สึกว่าอะไรน่าสนใจเดี๋ยวก็จะอาจจะเลือกมาทำคลิปใหม่หรือว่าอาจจะตอบคำถามทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ปล่อยคลิปมั่วมากนะครับแต่ว่าก็ยังทำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 คลิปอยู่เป็นประจำนะครับก็ยังไงไว้เจอคลิปหน้าละกันจะเป็นเรื่องอะไรก็ลองติดตามกันดูแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนครับผมงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ